I hear a car horn outside my window. I hear the screen door squeak. My baby walks in, says, "Get up of that pillow.
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
Daylight's burning as we speak." Up.
หนูแหมนอนแบบรักกันดีเลยนะ เดี๋ยวมาม่าไปธุระข้างนอกแป๊บนึงนะทุกคน รอก่อนนะ วันนี้ก็มีต้องไปหลายที่นะคะ ธุระเยอะมาก แล้วเมื่อเช้าไม่ได้ตื่นมาส่งป๊าป่านะคะ เพราะว่าไม่รู้ตัวเลยไม่ได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นป๊าป่าก็ไม่ปลุกนะคะ เขาก็ไปของเขาเองเลย มาที่ธนาคารก่อนเลยค่ะ แล้วก็มาไปรษณีย์ที่อยู่ข้างๆกันนะคะ มาส่งเอกสารส่งของนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วก็มาที่อีออนกันต่อนะคะ เอากางเกงป้าป่ามาตัดขา อันเนี้ยน่ารักนะคะเนี่ย แต่แบบจะดูเล็กไปไหม งานฝีมือที่ญี่ปุ่นเขาคิดแพงนะคะ นี่ตัดขากางเกง2ตัว 2,860 เยน แพงมาก ก็แวะมาร้านนี้นะคะ มาสั่งของให้ลูกค้า เดี๋ยวแวะซื้อมิสเตอร์โดนัทให้เด็กๆด้วยค่ะ เราก็มาถึงแล้วนะคะ เทศกาลขนมคริสต์มาส ทำไมเวียนมาบรรจบเร็วมากเลย แป๊บๆคริสต์มาสอีกแล้ว อันนี้คือน่ารักนะคะ หมาของชินจังแบบมาเป็นบ้านเลย ก็คือแบบอารมณ์ซื้อกล่องนะคะ ซื้อกล่องน่ารักน่ารักข้างในมีขนมตึงนึง แต่ก็แบบน่ารักจริงอะ เนี่ยค่ะ ก็คือได้ขนมตามที่เห็นนะคะ 4ห่อ อุ๊ย น้อยจัง ประมาณว่าขายตัวถุงเท้า กินมัฟฟินอันนี้รองท้องก่อนนะคะ หิวข้าวแล้ว นี่บ่าย 2นะคะ แต่เดี๋ยวต้องไปที่อื่นต่ออีก คือในร้านโดนัทชอบอันนี้สุดเลยนะคะ เป็นรสแบบ butter ค่ะ ข้างในมีไส้ butter นิดนึง และดูถุงนะคะ ถุงช่วงนี้น่ารักมากเลยสำหรับคนที่ชอบโปเกมอน แล้วก็มาจ่ายบิลให้ลูกค้านะคะ ที่เซเว่น ก็มาที่ซีเรียกันต่อนะคะ มารับของลูกค้าที่สั่งไว้ค่ะ เขาโทรไปบอกให้ว่ามาถึงแล้วนะคะ คือเราสั่งเยอะ
Oh, up and away.
Up and away.
โอเค ได้มาเรียบร้อยค่ะ ก็ดูหน้าตาน่ารักนะเนี่ย ข้างในเหมือนจะเป็นไส้แบบคาราเมลอะไรอย่างเงี้ย เราต้องทำยังไง เราต้องดึงหัวออกมาแล้วกินอย่างเงี้ยไหมคะ คือไม่ได้ซื้อให้เด็กกินนะ ซื้อมาชิมเอง <laughs> เขามีความน่ารัก อุ้ยไม่ใช่ไส้ครีมคาราเมล ตัวนี้คาราเมล แต่ว่าข้างในเป็นไส้ครีมอ่ะ นั่งพักอยู่กับหนูๆก่อนสักแป๊บเนาะ แล้วเดี๋ยวมันมาไปทำงานต่อแล้ว เนี่ยแล้วแย่งกันนั่งตักเมื่อกี้ น้องเวลเขานั่งอยู่ หนูก็มาแย่งเขา ฮะ โดรา ทำไมต้องมานั่งตรงเนี้ย ไปนั่งที่อื่นได้ปะ ดูสิ น้องเวล อุตส่าห์อยากนั่งกับหมาม่าเนาะ โอเคค่ะ มานั่งทำงานกันต่อนะคะ ช่วงนี้มีกำลังใจในการทำงานคือดูเรื่องดาร์กไปด้วย <laughs> ไม่ง่วงนอน <laughs> ดูไปแล้วก็ทำงานไปอ่ะ สั่งลูกบอลอันใหม่มาให้เด็กๆนะคะ มาถึงพอดี ลูกบอลใหม่ลูก แย่งบอลกัน จะได้ออกกำลังกายเยอะๆ เอาทำไมเงียบเลยล่ะ หนูมาทางนี้ลูก ไลลา ลิลี่ เล ไลลา แล้วก็มีอันนี้มาฝากอีก2อัน เลไม่ให้เพื่อนเลย เอาให้ยาย่ายัง โอเค ต่อไปเอาให้ลิลี่สิลูก โอเค มีคนละอันแล้วนะ
あのボール、え？
เลก็อยากได้แบบเพื่อนเหรอ พอดีเขาขายเป็นเซตอะเขาขายเซต2อัน เอาละสิ เลอยากได้ของเพื่อนอะ มาม่าสั่งมาให้ใหม่ก็ได้ เขาขายเซต2อันเลยซื้อมา2อัน <laughs> หนูทำอะไรอะลูก โปเตโต้อะไรอะลูก ทอดเหรอ อันนี้คืออะไร
エビ。
กุ้งทอด เอาแล้วหนูไม่เอาเปลือกออกเลยเหรอ
何を？
เปลือกกุ้งอะทอดไปทั้งเงี้ยเหรอ เอ้า ต้ม อ๋อ นึกว่าทอด งง อ๋อ ต้ม กุ้งต้ม
レオが見てよ。なんでそう言うの？なんでいつもリク言うの？
อ๋อ เร็วเหรอ ใส่ในนี้อยู่ค่ะ น่าจะทำตามแบบอันนี้นะคะ ฟรายโปเตโต้ กี้ไม่ได้ทำเหรอ เพิ่งเอามาเรียงเหรอลูก อ๋อ เมื่อกี้อุ่นหม้อ น้องหมาก็รอป้าปากลับบ้านนะคะ เนี่ยเงียบเรียบร้อยเชียวได้ของเล่น น้องเลเดี๋ยวพรุ่งนี้ของหนูถึงลูกรอก่อนนะ อันนี้ก็กล่อง figure นะคะ ยังไม่เอาเข้าไป <laughs> เอาวางไว้นี่ก่อน แต่ของไม่หายนะคะ เอาไว้หน้าบ้านก็ได้ ไม่มีคนขโมย เวลาเขามาส่งของบางทีเขาก็ส่งตรงนี้ค่ะ อุ้ยป้าป่ามาแล้ว โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าป่าเขาหยุดนะ ให้เขามาช่วยแกะกล่อง figure ทั้งหลายค่ะ แล้วเดี๋ยวอันนี้ก็ต้องเอาไปให้น้องที่บ้านแม่น้ำอีกนะคะ ที่เรโอทำไว้ให้เมื่อวาน วันนี้ยังไม่ได้ว่างไป ค่อยเอาไปพรุ่งนี้แล้วกันค่ะ ก็มานั่งทำสายไหม อ๋อ หนูวางบนพื้นนี่กว่าไหมอะลูก
なんで、なんか汚いもん。
ไม่ เดี๋ยวโซฟามันจะเป็นรอยไหมถ้ามันร้อนอะไรอย่างเงี้ย
いや、下はですから大丈夫。
หรอ มีเบคอนด้วย โอ้โห ดูน่ากินสองอย่างเลย ส่วนนี่นาก็กำลังฝึกทอดไข่ดาว ทอดเบคอนอะไรของเขาอยู่นะคะ เทล่าหนูก็ชอบสมใจเนาะ เวลาเขาทำกับข้าวทำอะไรก็ชอบมาวุ่นเนาะ
ちょっとクズ。
เก่งมากค่ะนี่นะ ทอดไข่ดาวสวยมากค่ะ อันนี้ใบกะเพราหมดนะคะเนี่ย แต่แบบอยากจะทำผัดกะเพราให้เหมือนเลโออะ ทำไมมันดูไม่เหมือนเลย แล้วก็มาทำงานกันต่อนะคะ ช่วงกลางคืน จนถึงเที่ยงคืนค่ะ ทำ YouTube เสร็จก็นั่งทำงานไปเรื่อยๆ แล้วก็ง่วงนะคะ จริงๆอยากทำให้มันเสร็จแต่ไม่เสร็จ พอเที่ยงคืนปุ๊บ ก็จะแบบอุ๊ยง่วงทันทีเลย ก็ไปนอนค่ะ เนี่ยค่ะ คือวันๆมันเลยแบบไม่ได้ทำงานเท่าไหร่อะ เพราะว่าต้องทำนู่นทำนี่ด้วยหลายสิ่ง ก็อัปเดตคุณยายนะคะ วันนี้คุณยายแบบลืมตาได้แล้วค่ะ พยาบาลเรียกคุณยายเขาก็ลืมตาขึ้นมาเลยนะคะ หลังจากที่แบบ หลับไปหลายวันอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็รู้สึกนะ เพราะว่าก็คอยจับมือคุณตาบีบมือคุณตาอยู่อะค่ะ ก็ยังไม่ต้องเจาะท่อนะคะ ตอนนี้ก็ยังใช้ ท่อสอดท่อช่วยหายใจอยู่ แล้วก็ยังมีไข้อยู่นะคะ หมอก็กำลังหาอยู่ว่าติดเชื้ออะไรอีกไหม ทำไมไข้ยังไม่ลด ถ้าไข้ลดแล้วก็ เสมหะก็น้อยลงแล้ว ก็รอที่จะแบบ หายใจเองได้ จะได้ถอดท่อนะคะ เราก็จะได้ กลับบ้าน หรือถ้ายังไงไม่ได้ยังไงก็ รอฟังคุณหมออีกทีนึงนะคะ เหลือแค่ว่าเนี่ยตรวจหาว่าทำไมแบบ มีติดเชื้อตรงไหนเฉยๆค่ะ ถ้ารู้ก็จะได้รีบแก้ไขให้ทัน แล้วก็ จะได้ดีขึ้น จะได้เอาท่อหายใจออกนะคะ จะได้พูดได้ ก็เริ่มรู้สึกว่าดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับแล้วค่ะ และบีก็จะกลับไทยกันกับทุกคนเลยนะคะ ประมาณกลางเดือนหน้า ก็คาดว่าน่าจะมีแบบจัดปาร์ตี้เล็กๆมาเจอกันนะคะ ใครที่ว่าง อันนี้ก็คือมีแบบสอบถามแบบสำรวจนะคะ ขอความคิดเห็นว่าถ้ามี meeting อะไรยังไง อยากจะให้จัดแบบไหนอะไรยังไงค่ะ อยู่ตรง community ใน YouTube นะคะ ก็เข้าไปช่วยตอบคำถามกันได้ค่ะ จะได้เก็บเป็นข้อมูลนะคะ ส่วนวันอะไรยังไงก็จะมาแจ้งอีกทีค่ะ ก็เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน่
I hear a car horn outside my window. I hear the screen door squeak. My baby walks.